ในขณะที่ทางกองทัพบกนะครับเมื่อวานพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกก็ได้บอกว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.มีความห่วงใยต่อสถานการณ์นะครับแล้วก็กำชับกองทัพภาคที่ 4 ช่วยดูแลประชาชนให้ปลอดภัยและคลี่คลายสถานการณ์ตามแผนการช่วยเหลือร่วมกับส่วนราชการประจำจังหวัดโดยกองทัพภาคที่ 4 ได้เข้าสำรวจเส้นทางและช่วยเหลือประชาชนทันทีซึ่งพลโทเกรียงไกรศรีลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 4 จะสั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่ 8 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยช่วยประชาชนโดยเร่งด่วนแล้วนะครับปัจจุบันมีถนนเส้นทางหลักในจังหวัดถูกตัดขาด 7 สายใช้กำลังทหารเร่งอพยพประชาชนจากพื้นที่ต่างๆไปยังสถานที่ที่จังหวัดเตรียมไว้นะครับ คือทหารเนี่ยเขาไปตั้งแต่วันแรกร่วมกับทางจังหวัดตั้งแต่วันแรกเลยถ้าเราจำได้เมื่อวานที่เราสัมภาษณ์ท่านผู้ว่านครเนี่ยก็บอกว่าร่วมกับทหารของกองทัพภาค
ค่ะ
4ท่านแม่ทัพภาค 4เนี่ยลงมาคุมงานลงมาลุยเองเลย
อืม
นะฮะ
ทหารนี่เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะคะในการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนนะคะ
มีภาพอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยไม่รู้ทีมงานหาทันหรือเปล่าเห็นแล้วโอ้โหนี่คือหนึ่งมันเห็นว่า น้ำท่วมสูงมาก
อือฮึ
แล้วทหารก็ทำงานกันลุยไปถึงตรงนั้นเลยเนี่ยน้ำเกือบจะถึงคออ่ะ
อ
และแม่ทัพืภาค 4เนี่ยเดินลุยไปเองเลย
ม โอ้ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ นี่ลงไปเอาของไปแจกชาวบ้านที่เขาออกไม่ได้อ่ะ
อ๋อค่ะ
นะ และผมอ่านข่าวมีนักการเมืองบางท่านไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันนะ
ค่ะ
คุ้นเคยกันดีเนี่ยนะ บอกว่า ท่านนายกช่วยสั่งการให้ทหารเนี่ยลงมาช่วยเหลือประชาชนโดยด่วน
อุ้ย
พี่ไปอยู่ไหนมาพี่
<laughs> ไม่ต้องสั่งการแล้วมั้งคะ
โอ้ ทหารเข้าไปก่อนพี่ออกมาอีกอะพี่ออกมาน้ำจะแห้งแล้วอะ
<laughs> ค่ะแล้วการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่